ละครสั้น FC เรื่อง บ้านรวย ไปชมกันเลยค่ะ นี่คุณ เดี๋ยวเราอ่ะต้องรีบไปนะ เพราะว่าที่ทำงานน่ะเขาอ่ะกำหนดเวลานี้แหละมาหกโมงไม่ได้มาตีห้าคุณคิดผิดแล้วส่วนฉันอะคิดถูกเฮ้ยคุณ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 ขับรถดีๆสิฉันขับรถแว้นนี่เกินไปอ่ะทำไมเหรอตบปากแตกเลยไม่งั้นผมต่อยนะโอ้ยอย่าเถอะน่าเดี๋ยวเสียทรงกันหมดน่ะรวยนะเราต้องหล่อเราต้องสวยเราต้องรวยและเราต้องตั้งใจทำงานด้วยไม่ใช่แค่แอคอย่างเดียวนะคุณไม่เหมือนตอนนั้นที่คุณน่ะทำเป็นรวยๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ผมอะรู้แล้วนะคุณน่ะสอนผมว่าไงให้ทำไปหลายรอบเลยโอ้โหบอกว่าชอบชอบชอบผมก็เลยแอคไปนั่นน่ะแหมบอกว่าชอบชอบชอบทำไปหลายครั้งเลยนะเอ้าก็คุณบอกอะแหมให้ตายเถอะเดี๋ยวก่อนนะทำไมเด็กมาเล่นสนามเด็กเล่นเร็วจังอะสงสัยเขาตื่นเต้นนะเพราะว่าเพิ่งสร้างอะใครสร้างเหรอฉันเอง <laughs> ล้อเล่นนะใครบ้าจะสร้างล่ะอืมฉันมีเงินเจ็ดพันน่ะเงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ้อเหรอแต่ว่าคนจนเนี่ยอาจจะมีมากคิดนะบ้านน่ะคนจนเขาตั้งใจเรียนจะตายมาตอนแต่ก่อนนะบ้านฉันจนมากเลยแหละแต่ตอนนี้บ้านฉันรวยแล้วไปกันเถอะตอนเนี้ยดิสนีย์อ่ะก็ยังไม่ตื่นเลยนะดิสนีย์คือใครเหรอดิสนีย์เหรอเออก็ลูกของเราไงแกคิดไม่เตือนเหรออ๋อคิดว่าดิสนีย์เป็นเจ้าหญิงเอลซงเอลซ่าหรือไม่ก็เจ้าหญิงเบลเจ้าหญิงมู่หลานเจ้าหญิงจัสมินเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเจ้าหญิงออร่าโอ้โหคุณคุณรู้มากเกินไปปะเนี่ยเราเข้าผิดชั้นเลยเนี่ยโอ้โหคิดว่าจะไปออร่าจ้าสวัสดีจ้าเอาเอาลูกลูกลูกมาแล้วเหรอเอามานั่ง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 เลยเหรอคะใช่แล้วก็เล่นไปซะโอเคค่ะคุณคุณทำงานโอเคอ่ะนี่ผมทำงานแล้วนะเออนี่พ่อคุณเหรอใช่นี่คือตาฉันเองตาเขาอาจจะไม่ค่อยปีเท่าไหร่นะโอเคโอ้ยอยากตื่นหกโมงจังเลยนั่นก็ไปอาบน้ำละกันรู้สึกดีใจจังที่เข้ามานอนเออแต่ว่าพ่อแม่น่าจะไปทำงานแล้วมั้ง มันใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่าลา ไม่อยากพูดที่คิดเป็นน้ำบนโลก เจ็ดโมงแล้ว บ้านเรารวยนึกนะ ไปดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว วันนี้อยากจะไปชมดอกทานตะวันหรือไม่ก็ โอ๊ยลืมไป เรานี่ก็ใส่นอนแล้วเนี่ย แค่เราใส่ชุดนอนก็มาใส่ชุดสามอีกเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาแล้ว บ้านฉันนี่เลี้ยงสัตว์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีแต่คนถ่ายรูปเราเต็มไปหมดเลย เอาชุดไหนดีนะ เอาชุดนี้เหรอ ชุดนี้ อืม มันไม่สวยอะ ชุดนี้เหรอ โอ้โห มันเป็นชุดธรรมดา ชุดนี้ โอเค ชุดนี้ได้อยู่ เฮ้ย ไม่รู้ว่าจะมีผู้รับแขกมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอก่อน เพราะว่าอาจจะเตรียมอาหารไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะมานะ เดี๋ยวจะให้อ๋อสวัสดีค่ะคุณหนู เชิญออกไปกินข้าวได้แล้วค่ะ ตื่นแล้วเหรอคะเนี่ย ดีใจจัง นั้นจูงมือฉันมาเลยค่ะ จ้า เออว่าแต่ว่าพ่อแม่ไปทำงานแล้วเหรอ ใช่แล้วค่ะ พ่อแม่ไปทำงานแล้วค่ะ นานั้นนั่งดูฉันกินข้าวละกัน หรือไม่ก็แกเอาโทรศัพท์มาเล่นก็ได้นะ อ่าค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งรอนะคะเฮ้ย อ่า อร่อยจัง กินเลยละกัน ยำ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  อืม อร่อยจังเลย โห น่ากินจังเลยอ่ะ อ่ะ คุณกินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะ คุณรู้ได้ไงคะ เอ่อ คุณหนู อย่าเรียกว่าฉันคุณหนูน่ะฉันน่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ะ ว่าแต่ว่า พ่อแม่ฉันน่ะไปทำงานแล้วใช่ไหม ใช่แล้วค่ะคุณหนู เอ่อ แต่ว่าตอนนี้จะไปไหนคะคุณหนู วันนี้เหรอ วันนี้ฉันอยากจะไป เอ่อ อ๋อ ฉันอยากไปชมสวนนะจ๊ะที่ที่พ่อแม่ปลูกไว้ อ๋อ โอเคค่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว ไป โอเคค่ะ เดี๋ยวจูงมือดิฉันมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ฉันจะพาคุณเนี่ยไปนะคะ รีบไปเถอะหน้า ฉันเนี่ยอยากจะดูของแล้ว ฉันนะอยากจะดูของที่สุดเลย เออเออเออก็ได้ค่ะ เชิญมาทางนี้เลยนะคะ หรือว่าจะพาน้องแมวไปด้วยหรอคะ ไม่พาหรอก เดี๋ยวน้องแมวเขาจะก็ไม่หนีให้หรอก เพราะว่าเพิ่งเอามาเลี้ยงสักสองสามวันเลย ยังไม่รู้จักกันเลย โอเคค่ะ เออว่าแต่ว่าน้องแมวอาจจะชอบคุณก็ได้นะ จริงเหรอคะ อาจจะไม่ใช่นะคะ เชิญเลยครับเจ้าหญิง โอเค ถ้าคุณอยากกลับจูงมือฉันได้เลยนะคะ โอเค ดูสวนดีกว่า โอ้ยสวนสีเหลือง โอ้ นี่สวนน่ารักมากเลย แล้วก็มีอันนี้ด้วย เย้ กระโดด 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 โดด ไปดีกว่า เอยมีน้ำด้วย <laughs> มีน้ำ คุณคะระวังเปียกนะคะ จ้า อืม ว่าแต่ว่า นี่เธอ อะไรคะ อยากกลับแล้วเหรอคะ โอ้โห เร็วมากเลยนะคะเนี่ย จะพาฉันอะไปดูตรงนั้นได้ไหมอะตรงนี้มันมีสวนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะโอเคค่ะนั้นพานนั้นฉันจะพาคุณเนี่ยไปนะคะ โอเครีบไปเถอะน่าฉันน่ะอยากจะดูแล้ว นี่ค่ะ เชิญเลยเจ้าค่ะ แหม ว้าว ที่ฉันไม่เคยมาดูหลังบ้านเลยนะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ นี่คือหลังบ้านของเจ้าค่ะนะคะ โอ้ กระโดดสิ โอ้โอ้โอ้อย่ากระโดดนะคะ ขาของฉันก็ยังไม่ดีอยู่เลย โอเค ฉันกลับเข้าวังแล้ว ไป โอเคค่ะ เข้าวังด้านหน้าก็ได้นะคะ โอเค โอเค ก็ได้ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอเยี่ยมมาดูน้ำพุตรงนี้นะ แล้วคุณอะกลับไปได้ละ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะเดี๋ยวฉันไปทำงานต่อแล้วนะ ค่ะ โอเค อ้าวคุณ โอ้โห ฉันนี่บื้อจริงๆเลย เอาเร็วๆ ไป แอบ ไปดูน้ำพุดีกว่า อุ๊ย เงินใครอ่ะ ไปเก็บดีกว่า โอ๊ยโอ๊ย อ๋อ เงินฉันเอง ฉันเผลอเอามาทำตกแถวๆนี้น่ะ สวัสดี ให้มาฉันอุ้มเธอหน้า ไหนหน้า น้องแมวน่ารักจังเลย สวัสดีน้องแมว บักบาย ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ไหนสั่งให้นั่งได้ด้วย คนนี้เก่งแล้วนะเนี่ย คนนี้น่าจะเป็นอ้าคนนี้น่าจะเป็น น้องฉันเอง งั้นฉันนั่งเล่นกับมันดีกว่า ใช่ไหมใช่ไหม นี่น่ารักจังเลยนะ และตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ อ้าตั้งรู้แล้วว่าตั้งชื่อว่าอะไร นั่งแล้ว <laughs> ขอโทษทีนะที่ฉันตบเธอน่ะ เมียวเมียวเมียวไม่เป็นไรครับเจ้านาย น่ารักจังเลย ให้ฉันอุ้มที น่ารักจังเลย โอ้เอ น่ารักจังเลยนะคุณ โอ้โอ้อย่านอนนะ ถ้าฉันจ้องมอง เจ้านายร้องเพลงพอจนผมหลับตาได้เลย เมียว เมียว โห นี่คือการกวนของแมวเหรอเนี่ย ไม่อยากจะกวนแมวเลยงั้นนั่งอยู่ตรงนี้ละกัน ดูน้ำตกแอลเพส น่าดีจัง อ่ะ นั่งรออยู่ตรงนี้ละกันนะ แต่ฉันไปละ แต่ฉันก็จะจ้องมองแกนะ ฉันรู้น่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ฉันที่ยังจะไม่ไปเพราะฉันจะจ้องมองแกนะ เมียว เมียว ฮ่า ไปละ ไปแล้วนะจ๊ะเจ้าแมว นั่งรออยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย ให้เจ้าแมวนั่งพักสบายบ้าง ส่วนเราอะนะ ก็จะไปนั่งเล่นชมวิว แล้วก็ไปดูคอมซะอีก นั่งเตียงดีกว่า <laughs> ตลกจังเลย ช่องใบอุ๋งชาแนลเนี่ย โอ้โห มีการดูละครสั้นด้วย ว้าว ละครสั้นนี่เจ๋งสุดๆไปเลย ลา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  สนุกจังเลย ลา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 วู้วู้ สนุกจังเลย ก็จบไปแล้วนะคะ แค่นี้นะคะทุกคน เพราะว่าเรานะคะอยากจะการรุนแรงนะคะ ถ้าทุกคนนะคะอยากจะให้เราทำอะไรอีกนะคะ ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ อันนี้คือตั้งใจทำมากเลยนะ แต่ว่า เราเผลอไปลบนะคะ ก็เลยได้กลายเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือไม่อยากจะให้ทุกคนสนใจนะคะ แล้วก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ